สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นเจาะลึกวิชชอนะคะ ซึ่งคำถามยาวมากๆนะคะ เอาไว้เดี๋ยวให้พี่วีอ่านคำถามแล้วพี่กัลตอบทีละคำถามดีกว่านะคะ ก่อนจะไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
สวัสดีค่ะพี่การมีคำถามเกี่ยวกับ WITCHOAR ค่ะ ข้อหนึ่งถามว่ารายได้ของพนักงานวิทยาเดือนละเท่าไหร่คะ เห็นอัสโมกินล้างกินผลาญเจขนาดนี้ เงินจากการทำงานมีเหลือเก็บมากไหมคะ
โอเค ข้อแรกนะคะ รายได้ของร้านวิทยาคิวเนี่ยคิดเป็นรายชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเนี่ยก็คือทำงานมากก็ได้เงินมาก
อือหือ
คือเหมือนเป็นพนักงานแบบเป็นพนักงานประจำแต่ให้รายได้รายชั่วโมงนะคะ
อ่า อ่าอ่า
ซึ่งไม่รวมสวัสดิการและสิทธิพิเศษในการซื้ออาหารราคาพิเศษต่างๆนะคะที่ได้ไปหรือสิทธิที่แบบได้ที่พักฟรีเนี่ยไม่ได้คือได้ชั่วโมงละ750ลีค่ะ
อ่าอ่า เออ
ตกแล้วเนี่ยวันหนึ่งถ้าทำงาน6ชั่วโมงเนี่ยคือถ้าเป็นอย่างพวกแบบพนักงานกะต่างๆเขาทำงานกะละ6ชั่วโมงเนี่ยก็จะได้เงินเดือนประมาณ
อืม
135,000 ลี
อือหือ
คือเยอะมาก คือต้องบอกนิดนึงว่าร้านวิทยาทีรูมเนี่ยเป็นร้านที่ให้รายได้ดี
ก็
เราจั่วหัวตั้งแต่ตอนแรกเลย
เออยังไม่นับทิปยังไม่นับทิป
ยังไม่นับทิปจริงๆก็ไม่ค่อยมีทิป <laughs> ก็แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าค่าใช้จ่ายในการใช้อย่างที่เราเอ่ยในวิชอมาก่อนอะคือวิทยาเนี่ยจ่ายภาษีเป็นแบบงาน
เออ อ่าฮะ
แล้วเงินอะไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเพราะฉะนั้นใครที่มาทำงานร้านทุเรียนเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วที่ต้องไปปฏิบัติภารกิจที่ระดับโหดหินเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยเขาจะได้เยอะเยอะที่สุดเนี่ยถ้าคิดในแง่ของเจถามว่าเจเงินเดือนเท่าไหร่กรณีของเจเนี่ยเขาทำงานทั้ง4กะเลยกะละ3ชั่วโมงเพราะฉะนั้นวันหนึ่งทำงาน12ชั่วโมงก็จะเท่ากับพวกโคซี่พิลลี่แล้วก็แมสแล้วก็เอ้ยไม่ใช่
อ่าฮะ อ่า อ่า
มิวกับแฮกนะคะคือทำงาน12ชั่วโมงเพราะว่าเป็นอากาศของพนักงานชั้นที่1ชั้น1เนาะที่เป็นห้องครัวก็ตกแล้วจะได้เงินทั้งหมดเงินเดือนวัน
อ่า เออ
270,000 ลี
อือหือ
แต่จริงๆค่าใช้จ่ายในการซื้อของในร้านวิทยาเนี่ยขนมปังถ้าใครเคยดูเลทอะขนมปังอันหนึ่งเลยรวมแล้วการซื้อครั้งหนึ่งอะกินมื้อหนึ่งอะประมาณ270-300 ลีแล้วค่ะก็คือถือว่าเป็นค่าครองชีพที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะวิชอเหมือนมื้อหนึ่งกินทั้ง200-300
อ๋อ เออ
ลีอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ข้อที่2ค่ะคำถามที่2น้อง
ช่วงประมาณเล่มสี่เล่มห้ามีตอนหนึ่งที่แฮกฝากเจไปซื้อเครื่องเขียนแบรนด์วิชเชส อันนี้เกี่ยวอะไรกับ วาซาเลียหรือเปล่าคะ
น้องเป็นคนช่างสังเกตมากวาซาเดียวิเชสนี่คือไวเซอร์แห่งแอมโมรีนนะคะของเรื่องของลอสนั่นเองนะคะ
วาซาเลียเอาเชื่อมโยงเก่งเนาะ เออ โอ้ยฉันก็เป็นพ่อมดเหมือนกันนะพี่ปุ้ยเอ็อ
ก อาจจะเกี่ยวมั้งคะพี่ก็ยังไม่คิดถึงกฎข้อนี้ถ้าเกิดมันเกี่ยวพี่จะเขียนให้ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันค่ะคำถามที่ 3ค่ะ
อ่า เห็นว่าเนโรรับหน้าที่ซักผ้าตลอดไม่ทราบว่าครอบครัวสกอตเนี่ยแบ่งหน้าที่ทำงานของเอเทมูยังไงบ้างคะใครทำอะไรแล้วเจเพราะเจดูไม่ค่อยมีเวลาทำอะเพราะว่าเข้ากะทุก3 ชั่วโมงเลย
ความจริงแล้วตอนที่พี่เขียนอะพี่คิดว่ามันก็เหมือนกับคนละไม้คนละมือเนาะเนโรเขาเกี่ยวกับเรื่องน้ำก็ซักผ้าให้น้ำหมุนๆในอ่างซักผ้าไปนะคะส่วนแบบว่าไอเทมูไฟชื่ออะไรวะ
เออ อืมอืม เอเนมอส
แอนิ
เอเนมอสเอเนมอส
มอ สลมแล้วก็
เฟลโฟเทีย
โฟเทียเป็นไฟก็พัดพัดลมลมอบแห้งไปกีทิมเนี่ยก็เป็นประเภทจัดเก็บของในบ้านกีทิมไม่บ่นไงพวกนี้เล่นไม่เก็บข้าวเก็บของอย่างนี้
เออ
นะ
<laughs>
ก็ซีโรก็คือคุ้มครองบันทึกอยู่แล้วคือทุกคนก็จะมีหน้าที่อย่างไม่เป็นทางการแต่ก็ทำทุกวัน
เออ เออ
นะคะเจเราก็สบายนิดนึงนะโอเคขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
โอเค